สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 นะครับพี่น้อง ว่าวที่อยู่ด้านหน้านี่คือว่าวตัวเมตร ผมบ่แน่ใจว่าเมตร 15 เซนบ่ของน้องนะครับผม แล้วที่นี่น้องเอาไปเล่นปีกล่างมันหักนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปีกล่างมันหัก หักช่วงนี้พี่น้องเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนปีกใหม่ ก็เลยสิมาลองนะครับผม บ่ฮู้ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาลองเบิ่ง ส่วนสนูนี่เป็นใบบางนะครับพี่น้อง เปลี่ยนเข้าใหม่นำนะครับผม แล้วก็กับพ่อมีอยู่เด้อพี่น้อง หม่องแล่นหม่องเก่าเฮาก็คือเก่านี่แหละ ด้านล่างนี่เพิ่น อันนั้นแหละครับ เพิ่นเฮ็ด เริ่มเฮ็ดนาแล้วครับ หม่องนี้ก็พอแล่นได้อยู่นะครับ รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นหลังจากเปลี่ยนปีกใหม่ นี่ก็ขึ้นแล้วพี่น้อง อาจจะหนักหัวนิดนึงครับพี่น้อง เพราะว่ามันเอียงแบบ เอียงไปข้างเดียวจังซี่แม่ <laughs> ลมล่างดี แต่ลมบนอาจสิบ่ทันมีปานใด มันบ่ทันค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นแรงแงแรงแงแรงแงครับ นะ ครับผม